เรามาดูข้อต่อไปนะครับ คำถามข้อต่อไปก็บอกว่า ถ้าพยาบาลวิชาชีพที่ถูกพักใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ ไปประกอบวิชาชีพที่โรงพยาบาลเอกชน พนักงานเจ้าหน้าที่ตามพระราชบัญญัติวิชาชีพการพยาบาลต้องดำเนินการตามข้อใด มีอยู่สี่ข้อ ข้อหนึ่งเข้าตรวจค้นโดยการแสดงบัตรข้าราชการ สอง เข้าตรวจค้นในเวลาที่โรงพยาบาลเปิดทำการ สาม แจ้งสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดก่อนเข้าตรวจค้น สี่ ต้องเข้าตรวจค้นร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมกันสามคน นะครับ ตอบข้อไหนครับ เอาละครับ อาจารย์ก็จะอธิบายก่อนนะครับ เอ่อ เราต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับว่าพนักงานเจ้าหน้าที่ตามพระราชบัญญัติวิชาชีพการพยาบาลเนี่ย เป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นะครับ เป็นคนแต่งตั้ง เจ้าหน้าที่พนักงานเจ้าหน้าที่ คนนี้เขามีอำนาจเข้าไปในสถานที่ที่ มีการปฏิบัติการพยาบาล หรือเป็นสถานที่ที่เชื่อว่าจะมีการทำการพยาบาล หรือ มีอำนาจเข้าไปในสถานที่ที่มีการสอนเกี่ยวกับ สอนพยาบาลอ่ะ สอนนักศึกษาพยาบาลนะครับ นั่นคือเขามีอำนาจ แล้วอำนาจของเขาเนี่ยก็คือมีอำนาจตรวจสถานที่ ตรวจใบอนุญาต ค้น ค้นสถานที่นะครับ ยึด เอกสาร นะครับ ยึดเอกสาร ยึดไอ้วัตถุที่เกี่ยวข้องอ่ะ จำง่ายๆครับ ตรวจค้นยึดนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ตามพระราชบัญญัติวิชาชีพการพยาบาลเนี่ย เวลาเข้าไปเนี่ยต้องแสดงบัตรนะครับ ต้องแสดงบัตรของพนักงานเจ้าหน้าที่ นะครับ เมื่อแสดงบัตรแล้วก็มีอำนาจ นะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดเจ้าของสถานที่ไม่ให้ความร่วมมือ หรือไม่อำนวยความสะดวก เจ้าของสถานที่หรือคนที่อยู่ตอนนั้นนะครับ ก็จะมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรือปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับ ทีนี้ เมื่ออธิบายอย่างนี้แล้วเราก็มาดูครับ ว่าข้อไหนเป็นข้อที่ถูก นะครับ ข้อที่หนึ่ง เข้าตรวจค้นโดยการแสดงบัตรข้าราชการ อันนี้ไม่ใช่ครับ เพราะเจ้าหน้าที่พนักงานเจ้าหน้าที่นี้ไม่ใช่ข้าราชการ เขาถ้าจะแสดงบัตรต้องเป็นบัตรพนักงานเจ้าหน้าที่ตามพระราชบัญญัติวิชาชีพการพยาบาล เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเขาจะตรวจค้นแต่การแสดงบัตรไม่ใช่บัตรข้าราชการ ข้อที่หนึ่งจึงไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้อง นะครับ ข้อสองครับ เข้าตรวจค้นในเวลาที่โรงพยาบาลเปิดทำการ เห็นไหมครับ ตรวจค้นนะครับ โรงพยาบาลก็คือสถานที่ที่มีการปฏิบัติการพยาบาล แล้วก็ พนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาสามารถเข้าไปได้ในสองเวลานะครับหนึ่งเป็นเวลาที่เปิดทำการหรือระหว่างพระอาทิตย์ขึ้นถึงพระอาทิตย์ตก เวลาที่เปิดทำการเนี่ยอย่างคลินิกบางคลินิกเนี่ยที่เกี่ยวกับความงามเนี่ย เขาเปิดกันถึงสามทุ่มนะครับถ้าเข้าไปตอนสองทุ่มครึ่งก็ถือว่าตรวจค้นได้นะครับก็ถือว่าเป็นเวลาเปิดทำการของเขานะครับ แต่อย่างเข้าไปในวิทยาลัยพยาบาล จะเข้าไปตอนสามทุ่มเนี่ยไม่ได้เพราะตอนนั้นก็ปิดทำการแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นข้อสองเนี่ย จึงเป็นคำตอบที่ถูกนะครับเราไปดูข้อสามครับว่าทำไมมันไม่ใช่ ข้อสามแจ้งสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดก่อนเข้าตรวจค้นไม่จำเป็นครับเขา เขามีอำนาจอยู่แล้วตามพระราชบัญญัติวิชาชีพการพยาบาลเข้าไปถึงก็ชักบัตรไม่ต้องไปแจ้งใครนะครับ สี่ต้องตรวจค้นร่วมกับเจ้าหน้าที่ไม่ต้องครับไม่ต้องแจ้งตำรวจไม่ต้องค้นกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาสามารถทำได้เลยนะครับ และ ให้เข้าใจนะครับ เขาต่างจากตำรวจตรงที่ว่าตำรวจเวลาจะค้นจะยึดเนี่ยมันต้องมีหมายหมายศาลนะครับหมายค้นนะครับ แต่ พนักงานเจ้าหน้าที่ตามพระราชบัญญัติวิชาชีพเนี่ยเขาสามารถตรวจ ค้นหรือยึด นะครับโดยไม่จำเป็นต้องมีหมายศาลนะครับ ขอเพียงแต่แสดงบัตรแล้วก็เข้าไปในเวลาที่เปิดทำการ หรือระหว่างพระอาทิตย์ถึงพระอาทิตย์ตกเขาก็ทำได้ โอเคนะครับข้อนี้คงไม่ยากนะครับไปข้อต่อไป ตามพระราชบัญญัติวิชาชีพการพยาบาลและการผดุงครรภ์กำหนดให้ผู้ที่ไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพสามารถประกอบวิชาชีพภายใต้เงื่อนไขข้อใดข้อใดไม่ตรงตามเงื่อนไขนะครับ อันนี้เนี่ย ก็คือมาตรา ยี่สิบเจ็ด นะครับ มาตรา ยี่สิบเจ็ด มาตรา ยี่สิบเจ็ด บอกว่าผู้ใดถ้าไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพจะไปประกอบวิชาชีพหรือแสดงด้วยวิธีอื่นใดให้ผู้อื่นเข้าใจว่าตนเป็นผู้มีสิทธิประกอบวิชาชีพทำไม่ได้นะครับถ้าเกิดทำก็จะมีโทษจำคุกไม่เกินสองปี นะครับแล้วก็ปรับ ไม่เกิน สองหมื่น บาท นะครับ มันมีข้อยกเว้นครับมีข้อยกเว้นอยู่แปดข้อ สำหรับ คนที่ไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพพยาบาลก็สามารถประกอบวิชาชีพได้ แต่ก็ต้องอยู่ในเงื่อนไขของแปดข้อนั้นข้อใดข้อหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาดูทีละข้อนะครับ ข้อที่หนึ่งผู้ช่วยเหลือผู้ช่วยเหลือคนไข้ฉีดยาแก้แพ้ให้กับตนเอง ทำได้ครับ ทำได้ เพราะว่าเขาทำกับร่างกายของตัวเองซึ่งเขามีสิทธิ์ เขามีสิทธิ์ในร่างกายของตัวเองมีสิทธิเสรีภาพในร่างกายของตัวเองก็จะทำอะไรกับร่างกายของเขาก็ทำได้นะครับอันนี้ก็จะเข้าข้อยกเว้นข้อที่หนึ่งของมาตรายี่สิบเจ็ดนะครับ ผู้ช่วยพยาบาลให้ยาพาราเซตามอลแก่ผู้ป่วยที่มีไข้ในหอผู้ป่วยที่ปฏิบัติงาน ถ้าเราดูมันก็ ยาพาราเซตามอลเอ๊ะมันก็ยาแก้ปวดนะครับ ไว้ก่อนข้อนี้ไม่รู้ว่าถูกหรือผิดนะครับ ไปดูข้อต่อไปครับ ข้อสาม ครูได้รับมอบหมายจากพยาบาลให้ทำแผลแก่นักเรียนที่ประสบอุบัติเหตุหมู่ รถนักเรียนพลิกคว่ำ อันนี้มันมีคนเจ็บหลายคนในเวลาอย่างนั้นนะครับ พยาบาลเนี่ย ก็ต้องทำแผลกับนักเรียน หลายๆคนซึ่งคงจะได้รับบาดเจ็บนะครับ และก็ ครูถึงแม้ไม่ได้มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ แต่มันเป็นกรณีที่มีอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็อยู่ในการมอบหมายจากพยาบาลให้ทำแผล ถ้าอย่างนี้แม้ว่าครูไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ ก็สามารถทำได้ เพราะอยู่ในความดูแลของพยาบาล และมันเป็นกรณีที่แบบฉุกเฉินนะครับ ข้อสี่ ผู้ประกอบวิชาชีพที่ถูกถูกพักใช้ใบอนุญาตได้ทำการห้ามห้ามเลือด นะครับ ห้ามเลือด ให้แก่เพื่อนบ้านที่ถูกมีดบาดมือมีแผลลึก ถ้าสังเกต พยาบาลที่ถูกพักใช้ใบอนุญาตเนี่ยจะไปประกอบวิชาชีพไม่ได้ แต่การห้ามเลือด เพื่อนบ้านที่ถูกมีดบาดมือมีแผลลึกเนี่ยแสดงว่าเลือดมันออกเยอะ นะครับ เลือดออกเยอะเป็นแผลสำคัญ เพราะฉะนั้น ถ้ามามัวแต่คำนึงถึงว่าเอ้ยฉันประกอบวิชาชีพไม่ได้ ถูกพักใช้ใบอนุญาตอยู่ เพื่อนบ้านอาจจะมีอันตรายสาหัสหรือจะถึงชีวิตได้ เพราะฉะนั้นการช่วยตรงนี้ถือว่าเป็นการช่วยชีวิตนะครับ ก็ทำได้ ข้อที่ทำไม่ได้หรือไม่ตรงตามเงื่อนไขก็คือข้อที่สองครับ เพราะ ผู้ช่วยพยาบาลเนี่ยแม้ว่า จะให้ยาพาราเซตามอล แต่ยาพาราเซตามอลเนี่ย ถ้ามันทั่วๆไปกรณีปกติแค่ปวดธรรมดาได้ แต่เผอิญผู้ป่วยคนนี้เป็นผู้ป่วยที่มีไข้ ในหอผู้ป่วยที่ปฏิบัติงาน นะครับ เพราะฉะนั้นการให้ยาเนี่ยมันจะต้องเป็นพยาบาล หรือแพทย์นะครับ ไม่ใช่ผู้ช่วยพยาบาล เพราะฉะนั้นผู้ช่วยพยาบาลซึ่งเขาไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ จึงไม่สามารถทำได้นะครับ คำตอบก็คือข้อสองครับ อีกสักข้อนะครับ ข้อสิบสี่ สามีของผู้ป่วยนะครับ กล่าวหาพยาบาลว่าละเลยการปฏิบัติหน้าที่ เป็นเหตุให้ภรรยาเขาเสียชีวิตต่อสภาการพยาบาล เมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และได้ดำเนินการสอบสวนมาโดยตลอด ต่อมาวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ สามีขอถอนเรื่องราวทั้งหมด สภาการพยาบาลจะดำเนินตามข้อใด อันนี้เป็นเรื่องของกระบวนการสอบสวนนะครับ นะ ถ้าสังเกต มันมีวันเดือนปีสองครั้งนะครับ เป็นข้อสอบที่แบบต้องระมัดระวัง เอ๊ะ มันนักศึกษาจะไปสนใจเรื่องของอายุความหรือเปล่านะครับ แต่กำลังจะบอกว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องของอายุความครับ เพราะว่า เมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม สองห้าห้าแปด นะครับ ได้มีการกล่าวหา การที่ได้ดำเนินการสอบสวนมาโดยตลอด แสดงว่าได้มีการยื่นคำกล่าวหาภายในอายุความแล้ว ส่วนการดำเนินการสอบสวนน่ะ บางทีหนึ่งปีมันก็ไม่เสร็จ นะครับ ถ้าพยานเยอะ พยานบุคคลเยอะ อะไรเงี้ย พยานเอกสารมันมาก นะครับ คือขอเพียงกล่าวหาหรือกล่าวโทษภายในเวลาหนึ่งปี ส่วนการสอบสวนจะสอบสวน นานเท่าไหร่ก็เป็นเรื่องที่ขึ้นอยู่กับปัจจัยที่เกี่ยวกับ พยานบุคคล พยานวัตถุ พยานเอกสาร หรือการดำเนินงานของ อนุกรรมการทั้งสองชุดนะครับ ทีนี้เรื่องนี้เขาบอกว่าสามีขอถอนเรื่องราวทั้งหมด สภาการพยาบาลจะดำเนินการตามข้อใด นะครับ การสอบสวนในข้อ สิบสี่ เป็นเรื่องการสอบสวนทางด้านจริยธรรมนะครับ ในกฎหมายเขาบอกว่า ถ้า การขอถอนเรื่องราวเนี่ยนะครับ หรือถอนการกล่าวหาหรือถอนการกล่าวโทษ หรือบอกว่าไม่ติดใจเอาความอย่างเงี้ย ไม่ได้ทำให้การสอบสวนสิ้นสุด นะครับ การดำเนินกระบวนการพิจารณาต้องทำต้องมีการดำเนินการต่อไปนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะ การถอนเรื่องมันก็เป็นการถอนเรื่องเฉพาะตัวพยาบาล แต่การกล่าวหาว่าผิดจริยธรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับวิชาชีพ มันเสียหายต่อวิชาชีพของพยาบาล ทุกคนเกี่ยวกับองค์กรวิชาชีพ ไม่ใช่เป็นเรื่องของนางสาวกนางสาวขอที่เป็นพยาบาลเท่านั้น เพราะฉะนั้น ถึงแม้ว่าผู้เสียหายจะถอนเรื่องทั้งหมดก็ตาม การดำเนินกระบวนการพิจารณาด้านจริยธรรมก็จะต้องดำเนินต่อไป นะครับคำตอบที่ถูกคือข้อสองครับ ส่วนข้อหนึ่งนั้นดำเนินกระบวนการพิจารณาความผิดทางอาญาต่อไป เป็นสิทธิ์ เอ่อเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง ไม่เกี่ยวกัน นะครับ และก็ในโจทย์ก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องคดีอาญาอะไรทั้งสิ้น ข้อสามต้องยุติการพิจารณาเนื่องจากสามีผู้เสียหายยอมความแล้ว อันนี้ยุติไม่ได้นะครับ เพราะมันเป็นการสอบสวนทางด้านจริยธรรม นะครับ ถ้าเป็นเรื่องทางแพ่งเนี่ยอาจจะยุติได้นะครับ เช่น ผู้เสียหายเขาเรียกค่าเสียหายแล้วพยาบาลจ่าย นะครับ อันนั้นมันก็จบทางแพ่ง แต่ ทางจริยธรรมต้องดำเนินการต่อไปนะครับ ส่วนข้อสี่ต้องยุติการพิจารณาเนื่องจากระยะเวลาเกินหนึ่งปี อันนี้ก็บอกแล้วครับไม่เกี่ยวครับ คือเขากล่าวหาภายในอายุความแล้ว แต่การสอบสวนมันอาจจะไม่เสร็จภายในหนึ่งปีก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่เรื่องนะครับ เอ่ออีกสักข้อแล้วกันนะครับ นะ ข้อสิบห้าครับ พยาบาลวิชาชีพถูกพักใช้ใบอนุญาตเป็นเวลาหกเดือนในระหว่างนั้นถูกฟ้องในคดีขับรถชนคนโดยประมาท ศาลตัดสินจำคุกหนึ่งเดือนคดีถึงที่สุดแล้ว สภาการพยาบาลจะเพิ่มโทษเป็นเพิกถอนใบอนุญาตตามมาตราสี่สิบสี่ได้หรือไม่เพราะเหตุใดนะครับ เอ่ออาจารย์ให้หลักอย่างนี้นะครับ การเพิ่มโทษเนี่ย ไม่ว่าจะเพิ่มโทษในคดีอาญาหรือเพิ่มโทษทางจริยธรรม มันใช้ในกรณีที่ทำความผิดซ้ำซากนะครับ นะทำผิดแล้วยังไม่เข็ดหลาบพอมาทำผิดครั้งที่สองก็เลยต้องเพิ่มโทษนะครับ การถูกพักใช้ใบอนุญาต ถ้าจะเพิ่มโทษเป็นเพิกถอนใบอนุญาตจะต้องเป็นกรณีที่ทำความผิดซ้ำซาก ซึ่งเป็นความผิดต้องเป็นความผิดทางด้านพรบวิชาชีพ ไม่ใช่ความผิดอาญาข้อหาอื่นนะครับ เพราะฉะนั้น ในข้อนี้เนี่ย ถูกพักใช้ใบอนุญาตเป็นเวลาหกเดือน แต่ในระหว่างนั้นถูกฟ้องในคดีขับรถชนคนโดยประมาท การขับรถชนคนโดยประมาทไม่ได้เป็นความผิดตามพระราชบัญญัติวิชาชีพการพยาบาลและการผดุงครรภ์ แต่เป็นความผิด ตามประมวลกฎหมายอาญานะครับเพราะฉะนั้น จึงเพิ่มโทษ ทางจริยธรรมไม่ได้การจะเพิ่มโทษทางจริยธรรมนั้นมีได้ในกรณีเดียวคือ ในระหว่างที่ถูกพักใช้ใบอนุญาต แล้วไปประกอบวิชาชีพ นะครับแล้วก็ถูกตำรวจจับดำเนินคดี และก็คดีถึงที่สุด ให้จำคุก นะครับ ถ้าคดีถึงที่สุดให้จำคุกถ้าอย่างนี้ พยาบาลคนนั้น จะถูกสภาการพยาบาลสั่งเพิ่มโทษ จากพักใช้เป็นเพิกถอนได้ ทันที นะครับ โดยที่ไม่ต้องมีการลงมติและไม่ต้องให้ความเห็นและไม่ต้องได้รับความเห็นชอบจากสภานายกพิเศษแต่อย่างใดนะครับแต่กรณีนี้ ถูกฟ้องในคดีขับรถชนคนตายไม่ใช่ผิดตามมาตรา สี่สิบสาม นะครับซึ่งอาจารย์สอนในห้องก็บอกว่า คดีที่จะเปลี่ยนโทษจากพักใช้เป็น เพิกถอนได้มันต้องเป็นข้อหาผิดร่มอันเล็กจำได้ไหมครับร่มอันเล็กนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็ ตอบข้อที่สี่ครับ เพิ่มโทษไม่ได้เนื่องจากไม่ใช่คดีที่ฝ่าฝืนในการประกอบ วิชาชีพ โอเคเป็นไงบ้างครับ พอเข้าใจนะครับ จะทำข้อสิบห้าก็ต้องไปอ่านมาตราสี่สิบสาม สี่สิบสี่ด้วยนะครับจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น